โอ้ไม่พาไปมาเหรอ
ป้ายติดงานมาไม่ได้
บอกว่าเห็นอยู่ด้วยกัน
ร้องไห้อยู่เนี่ย
เป็นคู่หมอปิง
เห็นแง่แง่อยู่ลองว่า
อย่างเงี้ยทำไมอ่ะ
ร้องไง
มาไม่ได้
มาไม่ได้ไงตอนแรกตั้งใจ
วันนี้ปายติดงาน
เจอคู่หมอปิง
จะมา
วันนี้ปายว่าจะมาจะโดดไม่ได้
ไม่เจอ
โคตรดึกเลยอ่ะไม่ไป
พัทยาไม่ได้ไปเลย
ก็ดีแล้ว ใส่หมวกดีกว่า
ตกลงไม่มีงาน อ่า
ไปไม่ได้
ขับรถตามไป
หัวแบนหัวแบน
ขับรถตามไปลูกพาพูดกันไว้
ใช่ใช่เดี๋ยวกำลังคิดอยู่
กำลังคิดถูกเลย
น่ารักดีนะ
เพิ่งบอกเลยว่าพาพูดกันไว้
จริงเมื่อวานอะรอ
ฮะเปล่ายังไม่ได้ตัดสินใจ
เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่
เอาใครจะเข้าใครจะออก
ไปแล้วนะ
ครับผมสวัสดีครับ อะไรโหนง ตลอด
ยังไม่แท็ก